สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้พาเดินทางมาหาปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะพี่น้องเนาะ กับผมพามาฟังน้ำกันครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้อง ครับเอามาหอดมาถึงนะครับผมเข้าไปกราบนมัสการปู่น้ำกันนะครับเนาะไปเบิ่งเลขขันน้ำมนต์น้ำกันครับแล้วไปฟังน้ำกันว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่งมาให้หรือยัง เนาะครับพี่น้อง ครับผม ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะปูอยู่อยู่ครับได้ยินแต่เสียง นะครับผม เอาเข้าไปหาปูน้ำกันท่านผู้ชม แดดพี่น้องมื้อนี้แดดดี นะครับผม กราบนมัสการครับปู เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เอาล่างบนกับตัวเก้านั่นละ
ครับ ปูเคยเห็นปูทรงไอ้ไล่ให้ผม
เก้า อืม
ปู ที่ทรงไล่ให้เลขขันน้ำมนต์น่ะมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
เก้า
ครับ
ปัก หลัก
เก้าปักหลัก หน่วย เก้าปักหลักหน่วยล่าง อ่า โอ้เก้าอยู่หลักหน่วยล่าง
อยู่รับหน่วยเก้าบอกมาแล้ว
ครับ
แต่ว่าตัวซีเน้นให้ลูดไปเลยแต่ว่าตัวซีเน้นนั่นมันจะมีเป็นเลขคู่ทั้งหน้า
ครับ ครับ
งวดก้อนก็บอกว่าคู่กับขีกหนึ่งหลักสิบเห็นบ่
ครับ
เลขออกขีกกับคู่
ครับปู
บ้านนี้ก็บอกว่า เก้าอยู่หลักหน่วยล่างที่คุยกันน่ะ
ครับ อืม
มันที่มีอยู่ ศูนย์เก้า
ครับ
หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้าที่ให้ไปมันตรงกันแน่นบ่
อ่าหกเก้า
เจ็ดเก้า
ครับ
แปด เก้า เก้าเก้าหลักสิบมันคู่บาทนี่
อ่า
นี่
ครับ
ไผก็รอไผก็รอ
เก้าอยู่หลักหน่วยนะปูให้ให้เน้นให้เน้นหลักสิบคู่
ก็อยู่รักหน่วย รักสิบมันครู
คือศูนย์เก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าแปดเก้า
วันที่เท่าไหร่ล่ะ
สิบหกปู
อืม
อ่า ครับปู เอาเน้นนี่บ่ปู
ขีดเส้นให้คือตัวเด่น
ขีดเส้นคือตัวเด่น อ่า แล้วก็ปู
มีเก้าว่ามันแค่ว่า
อืมเก้าแล้วปูนี่
นี่ก็เก้านี่ก็หกเก้า
อ่าอันนี้เพิ่น
นี่ก็สามเบิ่งไปสาม
อันนี้เพิ่นส่งมาอันนี้เพิ่นส่งมาให้
เก้าตัวเดียวยิ่งใส่เลยศูนย์เก้าห้าเก้าหกเก้า สามเก้าศูนย์เก้ามันมีเบิดอยู่กัน
อันนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วบ่ปู
อ่า
เอาเลข
งวดก้อนก็เฮี้ยงกันล่องซ่องอยู่อันเอียงล่ะเฮี้ยงกันอยู่มันสิเป็นศูนย์ห้าเนาะเฮี้ยงกัน
ศูนย์ห้าแมนผมยังว่าอยู่
งวดว่ากันไปก็เฮี้ยงกันศูนย์สามเนาะ
ครับปู
อ่ามันเฮี้ยงกันอยู่เนี่ย <laughs> ตัวมันจะไปวนบ่จักแล้ว
ศูนย์แปดเอาเก้าศูนย์ปูนี่เก้าห้าศูนย์หกศูนย์ห้าตัวเก่าบ่นี่มีสี่ศูนย์ เพิ่นบ่จับคู่มาให้บ่ปู เพิ่นจับคู่มาให้บ่
ว่าว่าว่าจะ
อืมเลขขันน้ำมนต์นี่พี่น้องครับ
เจ็ด เจ็ดบวกหลักหน่วยล่างงวดก้อนออกสามตัวเจ็ดดับล่าง
ครับ
เจ็ดบวกหลักหน่วยล่างเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม
เอาพี่น้องแคปเอาเด้อ
สามเนี่ยบเด่นดิ
ถามักนี่นี่จับเอานี่นี่เล่นบ่ปู
ฮะ
คือมีศูนย์ของปูคือบ่มีศูนย์นี่ศูนย์คือกลมครับ
มันมีศูนย์อีกมั้ย
ศูนย์อีกที่ปูนี่
อืม
เลขขันน้ำมนต์พี่น้อง
นั่นของเอฟซีก็ว่าศูนย์มาอีกนะ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าพี่น้อง หลักศูนย์ นะครับห้าเก้านี่ปูเก้าสามเก้าสี่เก้าแปด ปู ล่างเก้าปักหลักหน่วย
อยู่หลังหน่วยเพิ่นบอกมาแล้ว
เน้นเก้าเน้นศูนย์เก้า
อืม
เน้นสองเก้า
สองเก้า
เน้นสี่เก้า
สี่เก้า
หกเก้าแปดเก้านี่ครับพี่น้อง
หกเก้าไปก่อนนะ ข้างหน้ามันจะเป็นเลขคู่
หน้าหลักสิบจะเป็นเลขคู่
หลังมันจะเป็นเลขขี้ นั่นแหละ
เอาหลักกันนี่ ปู
ฮะ
หลักสิบนี่เลขคีกนี่มีโอกาสมาบ่นี่หนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้า
เนี่ยเด้หลักสิบมันคู่
อันนี้มีโอกาสมาบ่นี่
บ่ว่าเอาเอาเป็นคู่เด่นเด่นให้ก็คือหลักสิบมันคู่
ครับ
เลขล่างที่ออกใส่กันขี้ก็คู่
ครับปู
นั่นแหละ
ผู้ใหญ่ใจดีส่งมายังปู ปู ปู
รูดนะ
ผู้ใหญ่ใจดีมายังครับ
เอา
นี่บ่
ก็ดีเด้
อ้าวปูบ่เขียนผู้ใหญ่ใจดีนะ
ว่าว่าเขียนละอ่าก็หูจักอยู่แล้ว
บ่เขียน เอา อ่าท่านผู้ชม
กระส่งให้ลันเด้
นะครับ
บ่าวเฒ่างงแล้วบัดนี้
นี่ครับ ชุดนี้เป็นของผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะล่างเก้าตัวเดียว มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม ปูว่างวดนี้บอเขียน
ปักเน้นที่หลักหน่วยเก้า
ครับ
เพิ่งหลุดมาสิบสองงวดที่ให้สามศูนย์กับหนึ่งหกกันวะ
อ่า ครับ
นั่นล่ะที่
พึ่งหลุดงวดพึ่งหลุดงวด
เอฟซีบ่เข้าใจ
พึ่งหลุดงวดเมื่อกี้
อ่าตะกี้ให้มาหลักหน่วยหลักหน่วยเห็นว่า
ครับ
มันมาหลุดก็คือ
อืม
หลุดสองงวดนี่ เอฟ ซี บ่เข้าใจสามศูนย์หรือหนึ่งหกใช่ไหมท่านมันบ่แม่น
ครับ อ่า
เอฟ ซี บ่เข้าใจ
ครับ
สามศูนย์กับหนึ่งหกงวดที่แล้ว
อืม
งวดนี้เน้นเก้าอยู่หลักหน่วย
เก้านะครับเนาะ
ลูดเลยแต่ว่าตัวเด่นให้ไม่ขีดเส้นให้แล้วนี่
ครับ ผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับท่านผู้ชม <coughs> นะครับเก้าปักหลักหน่วยล่าง ผมเลยงงว่า เห็นปูบอเขียนว่าผู้ใหญ่ใจดี อันนี้ผู้ใหญ่ใจดี
บ่บ่บ่เขียนบ่เขียน
บอเขียนอ่า
อันนี้ล่ะ
ปูว่าบอเขียนนะพี่น้อง
งวดก้อนเนี่ยกำลังวันมัน
ครับ
เพิ่นให้มาหนึ่งหลักสิบกำลังวันหนึ่งกับศูนย์เห็นว่ามันไปติดมันไปติดหนึ่งกับไปศูนย์กับไปกำลังวันหกบัด
ครับปู ครับ
ด้านกำลังวันไปติดเก้า
ครับผม นี่ท่านผู้ชม
กำลังวันอาทิตย์หก
แคปหน้าจอนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะพี่น้องเด้อบ่าวเถายังว่าเอ๊ะครับ ปูให้ชุดนี้ แต่ว่าบอเขียนมาปูแต่ว่าเพิ่นส่งมาให้แล้วนี่
มา ส่งแล้วเอาก็
ส่งมาให้แล้ว
ที่ส่งไปให้นั่นเด้
ที่ครับครับผม
คุยกัน
อืม
ก็ตามสูตรมามันก็
ครับ
เอาบนตั้งเอาล่างเอาล่างตั้งบวกตรงกันมันก็ได้หกมันแม่นบ่อ่าศูนย์ห้า
ครับ ครับผม
สิบศูนย์ห้าสิบหกมันก็ได้หนึ่งกับหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเนี่ยมันสามารถไปบนได้แต่ว่าล่างน่ะมันเก้านั่นแหละ
ครับ วิ่งวิ่งเก้าเล่นมาปัว
ล่างวิ่งเก้าตัวเดียว
ครับวิ่งเก้าตัวเดียวปักหลักหน่วย
ล่างวิ่งเก้า
ครับผม อืม ผู้ใหญ่ใจดีปักหลักมาให้แล้วท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้พี่น้องได้อเพิ่นว่าเก้านี้นะครับเนาะตั้งแต่ศูนย์เก้าฮอดเก้าเก้านะครับเก้าให้อยู่หลักหน่วย
อืม
แต่ว่าเพิ่นเน้นมาว่าหลักสิบเป็นคู่ศูนย์เก้า สองเก้า สี่เก้า หกเก้า แปดเก้านะครับนี่ครับเก้าปักหลักหน่วยล่าง ครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม ฝันบ่ปัว
บ่บ่ฝันฝันจังหวัดก็เปลี่ยนทางแล้วยิงปืนนั่นล่ะ
บ่ฝัน อ่า โอ้ฝันปูฝันแต่ว่าปูได้ยิงปืนได้พี่น้องเด้อนะครับเนาะบ่แน่ได้ปูจะมาสายยาบ่นี่
เออ
ห้าเจ็ดแปด
ด้านด้านมันหนอ
เจ็ดแปดห้าบ่ปู
แต่ว่าก็สิอันคือเก่า
<laughs> เอาผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะวิ่งเก้าครับ ปักหลักหน่วยล่างแต่ว่าปูเพิ่นมาบ่เขียน ผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้อง ปูส่งไลน์มาเบาเท่าอยู่นะครับเนาะเข้าใจกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
งวดนั้นเพิ่นให้มาเก้าอยู่หลักหน่วยออกเก้าเก้าเนาะ
ครับ
เก้าอยู่หลักหน่วยออกศูนย์เก้า
อืม ครับผม
วันนี้มันมาพลาดสองงวดคนที่ได้แต่หลักหน่วยมา
ครับ
ให้ศูนย์สามกับศูนย์สองสามอยู่หลักหน่วยมันพลาดแต่ว่ามันเป็นตีกลับเป็นว่าบ้านมาให้หนึ่งหลักสิบล่างให้ต้นคลิปนั่นบ้านนี้ก็ให้เก้าอยู่หลักหน่วยบัดนี้
ครับ ครับ อ่า นี่ครับเก้าอยู่หลักหน่วยนะครับเนาะผู้ใหญ่ใจดี
มันเข้ากันกับเลข อีหยังล่ะ
ครับปู อืม
เข้ากันกับเลข นครปฐมบ่
บ่ปู
ล่ะเข้ากัน
อืมเก้าผม
คันใดเข้ามาเพิ่นว่าก็มาฮอดวันจันทร์
ผมก็ได้ เก้ากระเด็นอยู่ปู เนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นหัวตะมหอดเมื่อวานมาปู
ฮอดเมื่อวานนี่วันจันทร์
เพิ่นก็ได้ส่งมาให้
อ่า
อ่านี่ครับปูเพิ่นมาเพิ่น
เอฟซี ถามหาเยอะเด้อจังไดก็ส่งมาให้แล้วว่าซั่น
ถามมาเยอะ ครับผมก็เลยงงว่าเอ้าปูบ่เขียนผู้ใหญ่ใจดีก็เลยงง
เอ๊ะ มา
อ่านี่
เอานี่ละนี่ละเลขผู้ใหญ่ใจดีละ
นี่ละ อ่าท่านผู้ชมได้ยินบ่ครับ กะอ่าศูนย์เก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าแปดเก้าเก้าปักหลัก
ตัวเด่นมันเด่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 น
ครับ
เลขออกด้วยกันขี่กับครู
ถ้าเฮามักอันนี้ได้ปะปู
กันซื่อๆดอก
กัน
กันกัน
อ่ากัน
กัน กัน
โอ้
กัน
ถ้าเป็นตัวคีกลักซิบนี่ให้กันไว้
เพราะว่า หลักมันก็บอกว่าหลักสิบมันคู
ครับ อืม
หลักหน่วยมันเก้า
อ่าเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับผู้ใหญ่ใจดีให้มาแล้วล่างปักหลักหน่วยล่างเด้อพี่น้องเด้อครับเพิ่นว่า อ่าศูนย์เก้าฮอดเก้าเก้าแต่ว่าเพิ่นเด่นที่ อ่าหลักสิบเป็นคู่พี่น้องศูนย์เก้า สองเก้า สี่เก้า หกเก้า แปดเก้า แต่ว่าหลักสิบคีย์นี่ให้เป็นตัวกันไว้ถ้าผู้ใดชอบเนาะพี่น้องติดเก้าให้ติดเก้าอยู่หลักหน่วยนี่ครับแคปหน้าจอนี่คือชุดของผู้ใหญ่ใจดีวิ่งล่างเก้าตัวเดียวปักหลักหน่วยท่านผู้ชมกราบขอบคุณ
ขันไปกับกำลังวันระวังดีๆตัว
ปู หกเก้าวะปู
ตัวเด่น กำลังวันอาทิตย์มันหก
ครับผมผมคือมักนี่ปูนี่ขันศูนย์เก้าผมมักศูนย์เก้าหาเก้า
ศูนย์เนี่ยมันอยู่ในคันน้ำมนต์เนี่ย
มันอยู่ในขันน้ำมันต์เหรอปู
เออไปล่างบนเนี่ยอันนั้นคันน้ำมนต์น่ะนะ
เอา ครับ กราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม
งวดนั่งกับเขาสามศูนย์ล่างบันมากก็มาศูนย์หาบนเด้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้จะกลับมาหาศูนย์นี้ที่ปูวันนี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ